สวัสดีครับมื้อนี้เรามาเบิ่งนาลูกค้าครับ หลังจากที่มาหยอดให้ก็ประมาณได้ห้วยบ่แม่นเดือนแล้วบ่หยอดข้าวเออว่าแต่ซุมนี้คือออกบ่หลายปานเลยวะคือได้การอยู่เดะล่ะ
ฝนตกเด้ไร่ซุมนี้แม่นครับ ตอนเราหยอด
ก็มาอัปเดตนะครับ อัปเดตให้เบิ่ง
เออมันก็พอมันก็จอกอยู่เด้
มันก็ออกให้งามอยู่เดะล่ะแม่นหยังเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวสิพาย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆครับโอ้ออกให้อยู่ครับก็ถือว่าพอดีนะครับบ่หนากำลังงามเลยเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางพุ่นไร่เทิงก็มีเด้บู้หญ้าก็หลายคักโอ้ทางผีมันเป็นทางน้ำครับพี่น้อง เห็นบ่น้ำนะเออหม้องนั้นบ่อันนั้นเลยว่าน้ำพัดครับก็ถือว่าได้การครับพี่น้อง ตรงดี ข้าวก็ออกพอดีครับบ่บ่หนาครับ ได้การได้การเบิ่งทางผีโอ้สงสัยฝนสิตกครับปาดเบิ่งอันนี้ <laughs> ปุ้ยเกือบคันแท้ขาดตัวนี้ อันนี้ก็น้ำสงสัยฝนสิตก โอ้น้ำผู้เนี่ยถ้าโอ้ยน้ำพัดตัวนี้พี่น้องนี่หน้าผู้เนี่ยถ้าถ้ามันแห้งก็สิแห้งเลยนะครับ ถ้าฝนตกก็น้ำจะท่วมเลยนะแต่ว่าข้อดีของมันคือเวลาฝนตกเนี่ยมันดินมันจะแห้งเร็วครับ ตอนผมมาอันนั้นฝนตกเนาะตอนมาหยอดฝนตกฮอดก็บ่แล้วดินเปียกบักคักเลยตอนนะแต่ว่าตื่นเช้ามาแห้งเนาะบ่สุดยอดอีหลีวะก็ได้การอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ <laughs> มาหยอดปีแรกเด้นี่ลองเครื่องปีแรก
มันสงสัยซ้ำสองมั้ง
แล้วก็
สงสัยซ้ำสองมั้ง แบบไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้
เออ
นะมีการครับนะ
ส่ำนี้ฮะได้การฮะส่ำนี้
เออ
เมียนอยู่
ตอนนี้ก็ได้การ เออ
ปาดคันแท
ทางไหนรถเพิ่นยังอยู่
ขาดเลยฮะนะ เอาตอนทำมามันอันนี้ฮะคันแทเป็นอันนี้ฮะ
โอ้ยมันอยู่ครึ่งกันพี่มันอยู่ครึ่งคันแท้
บ่ ฝั่งทางนั้นน้ำแห้งอันนั้นเออ พุ่นพุ่นย่างเลาะไปพุ่น
เฮ้ยออกก่อน
ปีแรกครับ มาหม่องเดียว ยี่สิบไร่ครับ เพิ่นจ้างมา ดีเด้มาให้ให้มาทดลองให้นี่ <laughs> โอ้แสดงว่า ฝนตกน้ำมันสิแห้งคักอยู่นี่
แห้งอยู่แล้ว ดึงนี้ไปหมดของเขา
อืมโอ้ฝนตกแห้งบักคักพี่น้องเอ้ย
น้ำลงจากภู
น้ำมันพุ่นอันนั้นมันเป็นภูเด้พี่น้อง
เราว่าเราว่าทางผ่านเฮ้ยมัน
โอ้ยน้ำไหลลงจากภูเปิด บักลึกมึง โอ้ไหลไปเบิดเลยพี่น้องเบิ่
ไปจังได๋ล่ะเฮาบัด
เบิ่งสร้างสิตน ห่วยเด้อครับ <laughs> เอ้ย โอ้น้ำเฮียงอยู่นี่
ไปหมดโตแล้วเว้ย
พี่ทางพี่โอ้จนล้นพี่น้องพี่มันล้นลงพี่ ทะลุไปพุ่นโอ้ย ได้การได้การ ทางพุ่นก็ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ โอ้มาทางพี่ โอ้คันแท้จนอันนี้ตัวนี้ <laughs> โอ้คันแท้ต่ำครับพี่น้อง เปียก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  โอ้ทางผีก็ออกดีอยู่ครับ เออได้การได้การ จังสี่นะแม่เพิ่นจัง เป็นตาจ้างอีกเนี่ย นึกว่าซะมันสิบ่ออกไหมเออ แห่งยามันบ่ออกให้เพิ่นอยู่ ก็ถือว่าได้การครับพี่น้อง โอ้คันแท้ น้อยขนาด พี่ทางพี่ อู้ ฝนตก ออกสวยงามแต่ว่าเขาเหลือง ปุ๋ยยังบ่ใส่อยู่ มันน่าจะแบบ ฝนมันยังบ่มาแล้วมันขาดน้ำแหมพี่น้องเออ มันเฮ็ดเลยเฮ็ดให้เหลืองแหม เอา คลิปนี้ก็มาเจอกันเพียงส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ มาอัปเดตผลงานนะครับ หยอดเข้าให้ลูกค้านะครับ